เรามาอยู่ที่ผาแต้มนะครับ มาชมความงามของผาแต้ม มาชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่สรรสร้างความสวยงาม ความอลังการนะครับ สุดๆของผาแต้ม อยู่ที่อุบลนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบล เราเดินลงมาจากด้านบนนะครับ เพื่อที่จะไปชมภาพเขียนสี จะเป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งเราต้องใช้ระยะเวลาในการเดินไปชมนะจากด้านบน 3.4 กิโล มาถึงจุดแรกแล้วนะครับ จุดกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าผาขาม The Painting Group 1 the first group นะครับ
เนี่ย
เขาก็จะ
แดงๆเห็นว่าเป็นไล่ๆเนี่ยแม่บ่ได้มัน
มีที่นั่งนะครับมีที่นั่ง
อืม
กระดูกปลาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
อืมแต่หมายถึงว่า ไอ้มองทัดลงมาในแตะกอนเขาอาจจะเขียนแต่ว่าบัดนี้น้ำมันเซาะ
มันแตกมันแสบมันแตกมันทับกดมันเกิด
เออ น่ะ
อันนี้
ห้อยกันน้ำนะ
จาก อันนั้นไม่กันน้ำเนี่ยแหละ
ห้อยกันน้ำมันนะกันน้ำมันนะไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีแล้วน้ำมาถึงตรงนี้
หอยกันน้ำ ครับไกด์อธิบายอันนี้กำลังไลฟ์สด YouTube อยู่นะครับไลฟ์สด
<laughs>
YouTube อยู่
โอ้ค่ะเป็นคนที่จังหวัดนี้ก็จริงนะคะแต่ก็ยังไม่รู้ประวัติมากเท่าไหร่เลยค่ะเพราะว่า <laughs> ค่ะ
เรามาดู ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งอยู่ที่ผาขาม
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นนะครับ เห็นนี่ก็คือจะเป็นรอยก้างปลาเหรอ
ค่ะเป็นปลา
เป็นปลานะ
เป็นรูปปลาก็คือเป็นภาพเขียนสีสมัยโบราณน่าจะเป็นหมื่นเป็น
ครับ
หลายหมื่นปีแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ภาพที่เขาเขียนมานะ
3-4,000ปีนะคะ
เรามาดูของจริงที่อยู่ด้านบนอยู่ไกล
ค่ะ 3-4,000ปี
ๆเนี่ยนี่ไงเป็นภาพเหมือนปลาเลยนะครับ
ค่ะ
เหมือนปลา
ตรงนั้นค่ะแต่ข้างบนนั้นน่าจะเป็นน้ำกัดเซาะแล้วก็จะเหลือตรงนี้
สวยงามสวยงามครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับ
เป็น
อันนี้
ค่ะอันนี้คือจุดที่หนึ่งค่ะ
จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งอยู่ที่ผาขาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะผาขามจุดที่หนึ่ง
เดินต่อ เดินต่อกำลังไลฟ์สดอยู่ที่ YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหงื่อแตกเลย เหงื่อเยอะเลย <laughs> ร้อน <laughs> ไม่รู้ร้อน มันก็มีลมพัดอยู่นะ แต่ว่า <laughs> เดินออกกำลังกายเหงื่อเต็มเลย
ได้ออกกำลังกายเนาะ
เดินไปเรื่อยๆนะครับยังไม่มันจะมีหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มที่1อยู่ที่ผาขาม กลุ่มที่2ไม่รู้ผาอะไรเราไปดูกัน ขอบคุณทุก เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมตอนนี้เราอยู่ที่ ผาแต้ม กำลังจะไปเดินดู ความมหัศจรรย์นะครับภาพเขียนภาพสีนะครับ เดินลงมาด้านล่างนะครับมันจะเป็นหน้าผาสูงชัน ด้านข้างก็จะเป็นป่าไม้ เป็น ไม้ไผ่ ดูด้านบนครับด้านบน มันจะเป็นหน้าผาสูงชันเลยนะครับที่เรามองจากด้านบนเราจะเห็นวิวของแม่น้ำโขง มองไปฝั่งลาวประเทศลาวมันจะสวยมาก พอเรามาดูด้านล่างก็จะสวยอีกรูปแบบหนึ่ง จากด้านบนที่เราจะเดินไปดูภาพวาดนะประมาณ 3.4 กิโล สู้ๆนะครับ มาดูต้นไม้นะครับต้นไม้ต้นนี้ สวยมากเลย เหมือนรูปครึ่งพระจันทร์เลย มันเหมือนรูปครึ่งพระจันทร์ต้นไม้สวยมาก ไปดูต่อนะครับไปต่อ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับเราต้องเดินอีกประมาณ3 กิโล เดินมายังไม่ถึงครึ่งทาง เพื่อที่จะไปชมนะครับภาพวาดสี อยู่ที่ ผาแต้ม จังหวัดอุบลครับอยู่โขงเจียมนะครับ โขงเจียม โขงเจียมน่าเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของโขงเจียมเนี่ย มีเยอะเลย ดูบริเวณทางเดิน เขาก็ บริเวณทางเดินจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินชม แต่ว่า ตรงหน้าผาตรงโขดหินต่างๆเนี่ย จะเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยที่สร้างขึ้น ดูครับ มองขึ้นไปสูง สูงสวยงามสง่า ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ <laughs>
แล้วก็ตึก10 ชั้นเลยเว้ย
<laughs> ไหวไหมไหวไหม
มองเข้าไปเหมือนเรือยอชต์
ใช่เหมือนเรือยอชต์ <laughs> พี่ชายบอกว่าเหมือนเรือยอชต์
จริงๆ เหมือนเรือยอชต์เลย
เรามองขึ้นไปเนี่ยมันสูงเหมือนตึก10 ชั้นเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่คือ ผาแต้มนะครับผาแต้ม สวยมากดูดิ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเราไปชม ความสวยงามของ จุดอื่นกันต่อครับ
โอ้โห ก้อนหินมันก็พร้อมที่จะร่วงทุกเวลาเลย
ใช่ เอาเรามาดูก้อนหิน มันเหมือนมันจะร่วงหล่น
เออ
นะครับ
เดินไปด้วยต้องระวังไปด้วย
เดินไปนี่ต้องระวัง แต่คิดว่ามันไม่น่าจะหล่นนะครับเพราะมันน่าจะ เกาะตัวกันอย่างเหนียวแน่นอย่างสวยงามเลยล่ะ นะดูก้อนหินตรงนี้นะครับ
โอ้โห
แล้วถ้ามองขึ้นไปด้านบน สูงเหมือนตึก10ชั้นจริงๆสุดยอดเลย อันนี้คือผาแต้มนะครับถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลนะครับ อุบลน่าเที่ยว โขงแต้ม โขงเจียมยิ่งน่าเที่ยว ดูครับ มองขึ้นไปข้างบน ยังกับตึก10ชั้นเลย แล้วก็โขดหินสวยงาม สวยงามจริงๆ เดินต่อครับ ภารกิจของเราคือจะต้องเดินไปถึง ภาพวาดสีนะครับ ให้ถึง จุดหมายปลายทาง เขาบอกประมาณ3 กิโล อันนี้เดินยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ก็จะมีป้าย นะครับ ห้าม ต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเอง ห้ามปีนป่ายหน้าผา ถ้าใครจำได้ ข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่ นักท่องเที่ยวชาวจีน ที่เป็นผัวเมียนะครับ มาเที่ยว แล้วก็สามี คิดไม่ดีกับภรรยาผลักภรรยาตกลงหน้าผา เพื่อที่จะไปหวัง ประกัน ชีวิต แต่บังเอิญว่าภรรยา นะครับรอดตายเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับ ให้การช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นข่าวใหญ่โตอยู่ ก็อยู่บริเวณผาแต้มตรงนี้ เอ๊ะจุดนี้
ด้วยมีน้ำหยด
มันมีน้ำด้วยมันมีน้ำมาจากไหน พี่งานน้ำมาจากไหน
มันจากยอดเขานี่แหละ
มันมีน้ำหยดลงมานะครับ เย็นฉ่ำเลยตัวนี้ ผมมาที่ผาแต้ม ครั้งนี้ครั้งที่3แต่ว่าไม่เคยเดินลงมาจุดบริเวณด้านล่าง ครั้งนี้ก็เลย มีโอกาส เดินลงมานะครับบอกได้เลยว่าสวยงาม สวยงามจริงๆ คุ้มค่าแก่การเดินลงมา คุ้มค่าแก่การเที่ยวชมเลย ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
ต้นไม้ไผ่มันขึ้นมาเกิดได้ยังไง
เดี๋ยวพี่ชายบอกว่าต้นไม้ไผ่
ธรรมชาติของมันขึ้นมาได้ยังไง
ต้นไม้ไผ่เยอะเลยนะ
มันขึ้นมาได้ยังไงไม่คนก็เดินไปขึ้นไม่ไหว
เยอะมาก ใช่ <laughs> มีต้นไม้ไผ่เยอะเลย เรามาถึง
โอ้โหตรงนี้น่ากลัวเลย
ตรงนี้สูงชัน ดูนะครับอาณาภาพวาด จุดนี้ สูงชัน
โหนี่เขาทำกั้นหินร่วง จะอยู่เรื่องเนี่ย
ตรงนี้ก็ทำกั้นหินร่วงด้วยนะครับ
เกม ภาพคน เออนะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพเขียนสีกลุ่มที่2กลุ่มผาแต้ม <laughs> ขอบคุณครับผม เราก็จะเห็นนะครับว่า อันนี้เป็นภาพ จำลองที่เขาให้เราเห็น ภาพ วาดอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าจะไปดูของจริง กลุ่มนี้มันเป็นภาพคนสัตว์นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่หน้าผา
ช้าง ช้าง
นี่ชัดเลยช้างเนี่ย
อันนี้เป็นช้างนะครับจะเห็นไหมครับ
อ๋อ
ช้างปลาหมึก
ไอตัวที่เขาวาดไว้ว่ามันรูปอะไรโอ้ช้าง
เออเออ มีปลา
ช้าง
แมมมอสแมมมอส
<laughs> ปลาหมึก
มีการลงสีนะครับทั้งภาพทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยประมาณ
โอ้โห ชัดเลย
ฝ่ามือ
300กว่าภาพ
อันนี้ชัดเลยนี่
โอ้สวยจริงๆครับ
มีตุ้ม
นี่ชัดจริงๆ
มีตุ้มมีนั่นแหละตุ้มกับตุ้มดิ เหมือนมีไข่เหมือนตุ้มเหมือนไข่
นี่ถ้าเรา
ปลา
ปลา ตุ่มเส้ปลาไหม
มีโอกาสอ้ย่าลืมมาเที่ยวนะครับนี่คือภาพ
โอ ชัดจริง แสดงว่า
มีปลาหมึก
ประวัติศาสตร์
นายพรานใหญ่
นายพรานใหญ่
สมัยนั้น
อยู่ตรงผาแต้ม
โอ้เป็นพวกนายพรานเนี่ยไม่เขียนไว้นี่
นี่นะครับจะภาพสีนะจะอยู่ตรงก้อนหินนะครับ มันเป็นผนัง
แล้วก็ประทับลายนิ้วมือไว้ด้วย
ใหญ่โต
ยาวสุด180 เมตรอ่ะ
ใช่ยาวสุด180 เมตร
ช่วงนี้
สวยงามมากเลยครับสวยงาม
ยาวต่อเนื่อง180 เมตรนะ
ไม่ไปต่อ
เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะครับจะเห็นภาพชัดเจนนะ
ภาพฝ่ามือด้านขวา
ปาล์ม
มีทั้งหมดกี่จุดนะ
อันนี้จุดที่2 <laughs> จุดผาแต้มเราจะต้องไปอีกกี่จุด
มีทั้งหมดกี่จุด
อีกรอบหนึ่ง300 3 กิโล
นี่
วน
มาดูว่าภาพที่เขาปั้นไว้ข้างหน้าที่เราถามกันเห็นตัวโอ้เอาไปจากตรงนี้เอง
รูปช้าง
ไหน
นี่ช้าง
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่เขาจำลอง
ช้างเต่าปลาหมึกยักษ์
นะครับว่ามีอะไรบ้าง
ช้างกำลังเล่นกับปลาหมอเหงือก
เราดูตรงหน้าผานะครับเราอาจจะมองไม่ชัดนะครับว่าเป็นภาพอะไรนะครับ
โอ้ชัดเลยตรงนี้
แต่ว่าเขาจะ
โอ้
นำภาพมาให้เราได้เห็นชัดเจนก็คือ
แสดง สมัยก่อนนี่พวกนายพรานใหญ่มาล่าสัตว์แล้วก็
มีช้าง มีปลาด้วยนะครับ
มา
ถ้ำนะ
รอยฝ่ามือ
นอนพักมุงนี่
อันนี้ฝนตกลงมาจากข้างบนที่เราถ่ายรูปแล้ว
มีปลาบึกด้วยปลาบึก
แล้วทีนี้มันไปค้างอยู่โขดหินแล้วมันไปหยด
ปลากระเบนน้ำจืดนะครับแล้วก็เครื่องมือจับปลา
ย้อยน้ำซึมไหม ข้างล่าง
อันนี้คือ
มันไหลสั้นเด้แม่น้ำ
ของชาวอีสาน
เนี่ยสันนิษฐานว่าสมัยก่อนนะ
เขาเรียกว่าตุ้มนะครับตุ้ม
พวกนายพรานมาพักมุงได้พอมีน้ำย้อยมามุงนี้ได้กินแน่นอน
ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์จับปลาของคนอีสานเขาเรียกว่าตุ้ม
เน็ตไม่ไปเลย
ปลาหมึกนะครับอันนี้ปลาหมึก
เน็ต
โอ้ชัดเลยตรงนี้สุดยอด
มีปลาบึก มีช้างด้วย
สวัสดีค่ะจุดนี้เป็น
เหลืออีกกี่จุดเนี่ย
ภาพเขียนสี
อีกจุดนู่นยาว
ลงไปอีกเหรอ
ที่สองนะคะกลุ่มผา
180 เมตรนู่นยาวอยู่นู่นน่ะ
เดินไปอีกไหม
แต้ม ค่ะ
ต่อไปก็จะเวลาเอาไว้ว่ากลุ่มไม่ได้ไกลหน่อย
ตอนนี้นะคะ
3 กิโลไหม
180
กลุ่มที่สองค่ะ
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วไฮไลท์อยู่ประมาณนี้แหละ
เออพอแล้วนะ
ที่จริงน่าจะไปอ้อมบอกได้เนาะ
อ้อมได้3
มันอ้อมมา
โล
โอ้
ต้องขึ้นอ้อมขึ้นพุ่นอ่ะ
อ๋อตรงนี้เขาทำกันไว้เผื่อคนขึ้นไปจับไปอะไรเนาะ
ไม่ครับ
อันนี้ไกด์เรา
มัน 470 เมตรเนอะกลุ่ม
หินร่วง
ไกด์
3ไปดูนะ
อธิบายหน่อยดิเป็นไงบ้างผาแต้ม
ฮะ
ก้อนหินมันร่วง
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกละ
ไลฟ์สดอยู่ YouTube
ค่ะ
ต้องไปทำการมันไป
อันนี้คือเป็น
เขียนเป็น
ภาพเขียนที่
เทคก่อน
น่าทึ่งอุ้ยแต่ที่นี่เนี่ยคือตอนนั้นลอกออกเริ่มลอกเนาะน่ะ
ไปหาลองว่าถ่ายนี่
โอ้ย
ถ้าหาอยู่คนไปตัดไป
ขึ้นตัวที่ถ่ายรูปนี่
ไม
หิน
่
ขึ้นตัวที่ถ่ายรูปนี่แจ่มนะถ่ายรูปของแท้
ลอกตามธรรมชาติไม่มีใครไปตัด
เอาไลฟ์สดอยู่
แล้วปาก
ไปขึ้นไป
ลอยฝ่ามือไว้ด้วย
ขึ้นไปไหนนะถ่ายรูปนี่นะกลุ่มเนี่ยช้างปลาหมึกเนี่ย
สมัยโบราณ
เอาของแท้เลยจากถ้ำเลยลองโคตรซับตรงนี้
อันนั้นน่ะ
โคตรซับ
ต้องมาชมด้วยตัวเองนะคะและจะทึ่งกับความเป็นมหัศจรรย์ของหินมหัศจรรย์นะคะ
ไปเงี้ยว
สิ่งมหัศจรรย์ ตรงนี้เขาจะทำ
เกิดขึ้น สมัย
เหมือนว่า
3,000 กว่าปีที่แล้วนะคะ
สถานที่ให้เราได้ชมนะครับอย่างใกล้ชิด
เชิญมาดูด้วยตาตัวเองนะคะนี่คือจุดที่สองค่ะ จุดชมภาพสี
สวยงามครับ
นะคะภาพเขียนสีกลุ่มที่
โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดไว้ก่อน เหมือนอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีละ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ